โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ในคลิปนี้นะครับผมมี add-on มานำเสนอเป็น add-on ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วแต่มันเป็นแบบใหม่ดูไฉไลกว่าเดิมครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงใน add-on Dungeon นะครับผมไป โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในการรีวิว Add-on Dungeon นะผมหรือ Minecraft Dungeon นั่นเอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ผมดูแล้วว้าวมาก ทั้งในเรื่องชุดเกราะอาวุธไอเทมต่างๆ monster นะครับผมมีเยอะจริงๆอ่าเดี๋ยวผมขอเอาชุดเกราะสักอันมาใส่แล้วกันเนาะได้อันเท่ๆอ่ะอันไหนมีเท่ๆบ้างขอดูหน่อยสิเอ้ยนี่แหละเท่ของจริงเลย Hero Armor ดูหน้าตาผมสิโคตรเท่อะเท่มากใครว่าไม่เท่นี่คิดใหม่ฮะมีชุดเกราะเยอะกว่าอันเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเป็นส่วน monster ก่อนแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเวลาดึง monster ออกมาแป๊บหนึ่งนะครับผมผมจะสุ่มออกมานะผมว่าในแต่ละตัวนั้นมันเป็นยังไงเนาะคือถ้าให้ดูหมดนี่มันก็มีเยอะจริงๆฮะเอาจริงๆอ่ะสนุกนะตัวแรกนะผมเป็นเจ้าซอมบี้ขี่ไก่แบบ tower นะผมหรือเป็นหอคอยซอมบี้จ็อกกี้นั่นเองขี่เยอะมากเลย อันต่อมาก็จะเป็นโทไมคราฟนะผม spawn egg ซึ่งก็จะเป็นเจ้าอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเล่น dungeon เนาะแต่ก็ไม่เป็นไร skeleton spawn egg เป็น skeleton อะไรสักอย่างเนาะเดี๋ยวผมขอมาเรียกในที่มันล่มๆนี่ฮะเป็นเหมือน skeleton ที่เออผมจะโยนทำไมเนี่ย skeleton ที่มีอะไรติดอยู่ด้วยวิสอันนี้น่าจะเป็นไอตัวใบไม้อ่านี่ผมจำได้ฮะเดี๋ยวผมขอเรียกเจ้าตัวที่ชื่อว่าสตีฟออกมาหน่อยแล้วกันเนาะเราจะได้ดูว่าแอนิเมชันนั้นแอนิเมชันโจมตีมันเป็นยังไงเนาะมาสตีฟออกมา นี่โอ้ดูการโจมตีฮะแอนิเมชันนี้ดีเลยเนาะเนี่ยนี่นี่นี่แอนิเมชันนี้ อู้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 มันยิงกันเฉยเลยเอาละมันจะไปสู้กันแล้วโอเคฮะเดี๋ยวผมขอเรียกตัวต่อมาเป็นเลยเป็นเจ้า turkey ไก่งวงมีไก่งวงด้วย มาริลาอันนี้คืออะไรอ่ะ What มันคืออะไรอันนี้ผมไม่เคยเห็นต่อไปก็จะเป็น Redstone Monstrosity ตัวนี้แหละตัวใหญ่ฮะเดี๋ยวโกเลมไม่น่าสู้ไหวงั้นก็เรียกออกมาเลยนี่ฮะโอ้ยไอตัวนี้แหละฮะผมเคยสู้ในเคยเล่นสู้กับอุ้ยโกเลมมีรอยแตกมา โกเลมจะตายแล้วนะโกเลมจะตายแล้วเออโอ้โหอันโจมตีอลังการมากเจ้า monster Redstone นะครับผมเรียบร้อยโกเลมผมไปแล้ว Ash Villager เอ้ย Illager เป็นเหมือนพ่อมดอะไรสักอย่างโอ้โหแอนิเมชันมันดีนะครับผมแต่เหมือนมันติดติดตรงนี้มันก็เลย bug bug นิดหน่อยเนาะเนี่ย Wraith วิญญาณเหรอโอ้เจ้าตัวนี้นี่ไง ผมขอทำการทับคิวหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อลดการ lag เอ่อในระหว่างที่ผมทับคิวนะผมก็มีตัวอะไรไม่รู้โผล่มามาจากไหนอ่ะมันมาจากไหนอ่ะคุณผู้ชมตัวบ้าอะไรวะเนี่ย Enderman อะไรวะ Jesus Christ โอ้โห ไปดีกว่าฮะจากลากับตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเรียกที่อื่นตรงที่มันมีแต่หิมะหรือไงเนี่ยผมยังไม่ยังไม่โอ้เป็นหมอกด้วยเฮ้ยผมชอบอ่ะมันเป็นหมอกแบบเนี้ยเออเท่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 ผมขอเรียกในส่วนต่อมาเลยละกันเนาะเดี๋ยวขอเวลาเตรียมสักครู่ฮะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมขอทำการเรียกสตีฟออกมาก่อนเนาะเรียกเป็นสตีฟออกมาเป็นหนูทดลองแล้วก็ Blood Hunter Spawn อ๋อเป็นเจ้าหมูนะครับผมนี่เจ้าหมูอุ้ยเมื่อกี้ท่าเลงมันเห็นไหมมันเลงเนี่ยอ่าเนี่ยโอ้ดูสมจริงมาก Execute ที่ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยฟันฟันฟันมัน ฟันมันอู้ยิงกันด้วยมียิงกันด้วยเอาสู้กันแล้วแบบแบบนี้สู้กันแล้ว จาก add-on เดียวกันมาสู้กันแล้ว มาเลยมาเลยไม่เงี้ย เรียบร้อยตัวไปว่า Tempest Golem ไอตัวนี้ตัวใหญ่ฮะจำได้โอ้โหผมจะให้มันตื่นยังไงเนี่ยต้องมีสตีฟใกล้ๆเหรอตื่นไหมไม่ตื่นอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะให้มันตื่นยังไงเราต้องสู้มันหรือยังไงก็ไม่รู้ฮะผมไม่เคยเจอต่อไปก็เป็นเจ้าอยู่ไหน Enchant Blacksmith นะครับผมโอ้อ๋อเป็น เอ็น พี ซี ที่ Black Blacksmith ที่อยู่อีกขั้นหนึ่งต่อไปก็จะเป็น Mossy Skeleton นะครับผมเป็น Skeleton ที่ติดตะไคร่น้ำอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมเมื่อกี้ท่ายิงมันอ่ะมันมันมีท่าง้างธนูด้วยอย่างนั้นน่ะ โคตรเท่อะดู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 โอ้โห สุดๆอะ Piglin อีกแล้วเหรอทำไมผมเจอแต่ Piglin อู้อู้อู้ตัวนี้ของจริงดูท่าแอนิเมชันการโจมตีมันครับดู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 มันมันมันดูแบบดูเหมือน Minecraft Dungeon มากขึ้นเนาะ Jungle Zombie ซอมบี้ป่าอ๋อแบบนี้นี่เอง skeleton อ๋อเป็น skeleton ตัวแรกที่ผมเรียกออกมาโอเคฮะเดี๋ยวเหลือนิดหน่อยเนาะไข่ขอให้ดูไม่หมดแล้วกันเพราะนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกส่วนหนึ่งแล้วก็พอเนาะเพื่อไม่เป็นคลิปยาวเกินไปด้วยตัวต่อมานะผมก็จะเป็น Obsidian Monster อุ้ยตัวใหญ่ไหมเนี่ยโอ้ Jesus โอ้โห มี Obsidian ด้วย Snail Snareling ว่าเป็น Enderman อะไรสักอย่างอะใช่ไหมตัวต่อมาก็จะเป็น Armor Skeleton นะครับผมเป็น Skeleton ตัวนี้ Trickster โอ้ Draw โอ้เจ๋วอ่ะมันเท่มากนี่เดี๋ยวผมผมมีตัวหนึ่งผมอยากเอามาสู้กับไอตัวใหญ่เป็น golem เวอร์ชันดุนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะเรียกมันว่าอะไรดีแต่ผมขอเรียกเป็น golem เวอร์ชันดุแล้วกันเนาะโดยการเอา golem kit นะครับผมแล้วก็ถ้าเล่นในมือถือก็คลิกค้างหน้าจอนะครับผมกดค้าง ปั๊บ รอมันออกมาฮะ นี่ฮะมาละมาแล้ว golem ได้เวลาแล้วอุ้ยเดี๋ยวมีใยอะไรด้วยเนี่ยโอ้ติดติดโอ้เป็นกับดักโอ้ไอ้ซัสโอ้โห golem golem สู้หมด golem สู้หมด golem ตัวนี้ดุมากฮะ golem ตัวนี้ดุมากฮะเอาแล้วได้เวลาสู้กันแล้วระหว่างสองตัวนี้ monster นะครับผมอุ้ยมี summon ลูกน้องออกมาด้วยเอาละ golem ผมจะไหวไหมเนี่ย golem ผมจะไหวไหมโดนลุมนะโดนลุมนะแบบนี้ เอาครับจังหวะนี้โอ้โห สู้กันดุเดือดมากฮะ เอา skeleton นายไม่เกี่ยวนายมายิงไอ้ตัวใหญ่ทำไมเล่าอุ้ยโอ้โหปิวเลย นี่ผมขอต่อย skeleton ให้ตายก่อนฮะ Skeleton โอ้ golem ผม golem ผมไม่รอดแล้วดูไม่ไหวครับ golem ไม่ไหวเนี่ยในส่วนต่อมานะครับผมผมจะทำการรีวิวอาวุธละกันเนาะซึ่งอาวุธบางชนิดก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะผมแค่บางชนิดเนาะบางชนิดก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย อย่างเช่นค้อนอันนี้นะผมเป็นค้อนที่ตีแล้วมันจะดูดดูด monster ที่อยู่ใกล้ๆเข้ามาฮะที่โดนตีอ่ะส่วนเจ้าหอกสายฟ้านะผมเมื่อเราทำการโจมตีเอ้ยไม่ใช่เมื่อเราทำการคลิกค้างตรงใดตรงหนึ่งฮะจะมีวงอันนี้ฮะและมีสายฟ้าผ่าอุ้ยแรง จะมีฟ้าผ่าลงมาครับผมส่วน Firebrand นี้ทำอะไรได้ทำอะไรได้อะผมไม่รู้ผมเพิ่งได้มาได้มาจากตัวไหนก็ไม่รู้แล้วก็จะมีพวกโทเทมนะผมโทเทมที่โทเทมเกาะ totem heal นะครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ย Updraft totem ทำอะไรได้นี่ฮะอันนี้เป็นโทเทมโล่นะครับผมเป็น totem of shield เนาะไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกันส่วนต่อมาก็จะเป็น totem of regeneration ก็จะเป็น totem heal เลือดนะครับผมเมื่อเราอยู่ในวงนะเรามันเราก็จะได้รับ heal เลือดอะไรประมาณนี้ส่วนโทเทมที่สามเอ้ยไม่ใช่โทเทมเป็น tome นี่หว่ามันคืออะไรอันนี้ผมไม่มั่นใจฮะผมไม่รู้ลูกธนูไม่มีอะไรฮะอาวุธอันไหนอีกเนาะที่มันมีการโจมตีแบบแปลกๆขวาน ขวานใหญ่มากก็ของก็มีประมาณนี้แล้วผมซึ่งมันเยอะมากเนาะผมไม่สามารถรีวิวให้หมดทุกอย่างได้ก็ลองดูคร่าวๆกันไปนะครับผมเนี่ยทั้งชุดเกราะบล็อก monster ที่เยอะมหาศาลมีแร่ chocolate bar ด้วยนี่ฮะ add-on ก็อาจดูแล้วยังจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ดูแล้วน่าเล่นมากๆเลยเดี๋ยวใครอยากได้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ครับผม monster ก็เยอะนะเนี่ยไม่เชื่อลองเอาไปเล่นกันได้ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการรับข่าวสารใหม่ๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายใครอยากให้ทำอะไรก็บอกนะไปละ